สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ กับเราทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ จะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆอีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลป่าขะ อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะครับ ที่ดินแปลงนี้ด้านหน้าติดถนนสี่เลน เส้นสุวรรณศร นครนายก หินกองนะครับ เป็นที่ดินทำเลทองอีกแปลงหนึ่งเลยนะครับ สวยมากๆเลยครับแปลงนี้ เหมาะสำหรับทำธุรกิจหลายๆอย่างนะครับ อยู่ใกล้อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก และยังอยู่ไม่ไกลกรุงเทพมหานครอีกด้วยนะครับ ถ้าหากท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร ถึงที่ดินแปลงนี้ใช้เวลาเพียงชั่วโมงนิดๆเท่านั้นเองนะครับที่ดินทำเลทองแปลงนี้เนื้อที่หกไร่นะครับ ด้านหน้ากว้างติดถนนสี่เลน เจ็ดสิบกว่าเมตรเลย กว้างทีเดียวเลยนะครับ ความยาวลึก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับในที่ดินแปลงนี้ยังมีบ้านสวยๆอีกหนึ่งหลัง สองชั้นพร้อมอยู่นะครับ ที่ดินทำเลทอง สวยๆแปลงนี้ ติดถนนสี่เลน สายหลักนครนายกหินกองเลยนะครับ ถนนเส้นนี้ วิ่งออกไปได้หลายเส้นทางนะครับ จะวิ่งออกไปเส้นบ้านนาแก่งคอย ถนนสี่เลน ไปทะลุถนนมิตรภาพก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นที่ดินทำเลทองแหล่งเศรษฐกิจอีกแปลงหนึ่งที่สวยมากๆนะครับ ที่ดินแปลงนี้ราคาไม่แพงเลยนะครับ ท่านสามารถเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้ได้เลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้จะทำกำไรให้ท่านอย่างมากมายเลยนะครับ ที่ดินในแถบนี้ในเส้นนครนายกหินกองนับวันยิ่งหายากขึ้นทุกวันนะครับ และมีราคาแพงนะครับ หลายๆท่านที่เคยต้องการที่ดินในแถบนี้ ตอนนี้เป็นโอกาสดีของท่านแล้วนะครับ ที่จะได้ที่ดินทำเลทองสวยๆแปลงนี้ เป็นเจ้าของนะครับ การเดินทางมาที่ดินแปลงนี้ก็ง่ายมากเลยนะครับ ถ้าหากท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ ท่านวิ่งเส้นถนนมิตรภาพสายอีสานนะครับ ให้ท่าน เลี้ยวขวานะครับ เข้ามาตรงเส้นสุวรรณศร หินกองนครนายกนะครับ พอท่านวิ่งมาถึงสามแยกไฟแดงอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ ให้ท่านกลับรถ เลี้ยวมุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานคร ที่ดินจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ และถ้าหากท่านวิ่งมาเส้นรังสิตนครนายก พอท่านวิ่งมาถึงสี่แยกไฟแดง นะครับ ให้ท่านเลี้ยวซ้ายเข้ามาที่อำเภอบ้านนา พอท่านมาถึงสี่แยกอำเภอบ้านนาให้ท่านเลี้ยวซ้าย เข้าสู่เส้น ถนนสี่เลน นครนายก หินกองนะครับ ท่านมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพผ่านสามแยกไฟแดงอำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะครับ ที่ดินจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ และถ้าหากท่านวิ่งมาบนถนนเส้นบ้านนาแก่งคอย บนถนนสี่เลน พอท่านวิ่งมาถึงสามแยกไฟแดงอำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ให้ท่านเลี้ยวขวามุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานคร ที่ดินจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ท่านที่สนใจที่ดินแปลงนี้ นัดดูที่ดินได้ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สาม เก้า หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทาง Facebook ไลน์ YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหน ติดต่อทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางช่องเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีแต่ความสุขตลอดไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ